ใครมาขอนแก่นก็น่าจะเจอแล้วกันเนี่ยตำรวจตามอยู่คันนี้ ฮัลโหลสวัสดีวันนี้อยู่กับ Z250R นะครับโอ้ VR ผมเติมให้ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลอีสานนะฮะ อยู่ที่ตั้งปักหลวงปู่คูณ วันนี้มาดู Z250 กันนะฮะว่าสภาพ เป็นยังไงดูดิ ฟ้าขางเสียไปเลย ห้องสูบนะฮะ ตอนนี้ไม่ใช่300นะฮะสเปคเดียวกันกับ300ท่อควาย <laughs> ดูดิ อะไร บ่มีอย่างไรเบิ่งเลย ไม่มีอะไรเลยสีแม็กแดงเลือดแดงเลือดแดงเลือด โคตรแจ่มเลย สีกาบทำเอง สีถังทำเองมีห้อย limited นะฮะแกะได้ <laughs> โอ้ย ใครมาขอนแก่นก็น่าจะเจอแล้วกันเนี่ยตำรวจตามอยู่คันนี้ เอาไฟเลี้ยวมันแปะอย่างนี้เลย อยู่อย่างนี้เหรอจริงนะ โอ้แดดร้อน แดดร้อนมาก เดี๋ยวไป ชมมาเดี๋ยวไปชมอินเสิร์ตกันนะฮะ ไปชมอินเสิร์ตเสิร์ตกันดีกว่านะครับ นะ
ทุกอย่างเลยแคบมุงแคบล่าง
เป็นไงล่ะ
บ่มี
เพิ่งหันท้ายอินเสิร์ตไปแล้วเดี๋ยวเบิ่งใน YouTube
ที่ต่างอยู่
เอาเท่า รุนแรงเหรอ โปรเจกต์ต่อไปสีม่วง รอสีใด
สีแดงก็
แม่นบ่
ถือกับกินเลย
น่า
โอ้ออกติมอ่ะ
ขอโทษสายเลียงรอบตัด ขอโทษยกรอบ โอ้ โอ้อ่อน ดีจี้จะ โอเคโปรเจกต์ต่อไปของ Z800 คันนี้ก็คือ เขาว่าสีม่วงก่อนนะ เขาว่าเป็นสีม่วงจะทำเป็นสีม่วง ล้อแดงเหมือนเดิม แฟริ่งจะเป็นสีม่วง แล้วก็ อะไร ไม่มีอะไรอะ มาแจว่าฟังเสียงหน่อยนะ <laughs> หากุญแจก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเรามาฟังเสียง250กันตัว เบิ้งหันแบตเอาไหมโอ้ มันร้อนเหรอ ลึก นี่ นิ่มดีเดียว จะได้ขันละ รอบมัน แล้ว เสียงนิ่มเดียวแต่เสียง <laughs> เบื่อแล้ว <laughs> สภาพเครื่องนะฮะ250ขายอะ ขายยังมันเดียว <laughs> เพราะว่ามันสิขาย ได้ยินกันไหม เสียงนิ่มๆเลย ไปจังเหนียว ไปยังเหนียว แก้ว พอ <laughs> พอแล้ว โอ้ยสภาพ เราห้องคอ เรียบร้อย หลอบมาแล้ว หลอบลงแล้ว นี่แหละชีวิต <laughs> ชีวิตไบเกอร์ เสียงยังแน่
อ๋อนี่เสียงโก้ลาลิงครับผม
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
ไปกันนะมาออนดับเครื่อง
ดับเนี่ย
พ่อผมจับอย่างนี้ได้ครับไม่ร้อน
แฟนวะ
แท้ครับ
สตาร์ทไม่ดีไม่ได้ที่เก่าบ่ดิ
มันเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดาเรื่อง
ไปแต่งตัวย้ายสถานที่ <laughs> ไป ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man.